ผมชื่อทองเงิน ผมขึ้นมาแวะกินน้ำ ที่มีรูป พญานาค น้ำเกาะคางผม แม่มนุษย์ถ่ายผม ผมก็รู้สึกกลัว จริงๆแล้วผมง่วงนอนมากๆเลย อยากนอนแต่ก็ระแวง ว่าจะมีอะไรที่อันตรายมาทำร้ายผมไหม ตาผมมัว มองอะไรไม่ค่อยชัด ผมก็เลยมี อาการระแวง สงสารผมไหมครับ ผมขอ นอน งีบพักผ่อนก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า อากาศมันร้อนอบอ้าว และผมก็ง่วงสุดๆ เวลานี้มันใกล้จะเที่ยง มันเป็นเวลาที่เหมาะมาก ที่ผมจะงีบหลับ ท่านผู้ชม เห็นคลิปที่ผมแสดงนำคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งรัวๆนะครับ ผมกินน้ำเห็นไหม น้ำอยู่ใต้คางผมยังไม่รู้เรื่องเลย มันยังเกาะ อยู่ที่ใต้คางผม ไม่รู้จักยอด ผมก็เฝ้าระวัง ว่าแม่มนุษย์จะทำอะไรผมไหม ผมกลัว เอาละ เสียงใครหนวกหูเข้ามาแล้ว ผมไม่รบกวนท่านผู้ชมแล้วครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆมาทักทายท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ แม่มนุษย์ผม ชื่อว่ามาดามลินไลฟ์สไตล์มาดามลินช่องนี้ต้องการกำลังใจ อย่าลืมแวะมาชมคลิป ใหม่ๆทุกวันทุกวันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ให้ชม ลำตัวด้านข้าง ลีลาผมหมอบนะครับ ผมจะหมอบแอบหลับอยู่ตรงนี้นะครับ ไปแล้วนะท่านผู้ชมไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย See you again.